สิ่งที่แม่ต้องทำพ่อต้องทำก่อนที่ลูกจะเติบโตเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ ครูเนี่ยได้ทำแคมป์ผู้นำเด็กมากว่า สิบเอ็ด ปี สิ่งที่ครูค้นพบอ่ะพ่อแม่ก็มักจะมาบอกครูว่าเนี่ยตอนเด็กๆลูกของเขาอ่ะน่ารักเลี้ยงง่าย แต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็จะมาบอกว่าเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยครู นั่นแหละค่ะก็คืออาจจะมีบางอย่างที่เรียกว่าสายสัมพันธ์ที่ขาดหายไป เพราะฉะนั้นนะฟังครูดีๆเลยค่ะ สามข้อที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาให้ได้ก่อนก็คือ หนึ่ง ต้องทำให้เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่มีตัวตนอยู่จริงค่ะ ก็คือว่าเราจะต้องมีเวลาให้ลูกทุกๆวัน เช่นเหมือนหมอประเสริฐบอกว่าจะต้องอ่านนิทานให้ลูกทุกคืนเพื่อทำให้ลูกรู้ว่าเป็นเวลาที่ได้เจอกับพ่อแม่ เราสามารถที่จะใส่ความทรงจำดีๆให้กับลูกได้ ข้อที่สองนะคะ เวลาที่เราอะเลี้ยงลูกจะต้องใช้เหตุผลในการสอนลูก ไม่ใช้อารมณ์ในการสอนลูก เพราะถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์ตะคอกใส่ลูกเมื่อไหร่โตขึ้นเนี่ยลูกจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กเก็บกดอะเหมือนจะรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยแม่รักหนูจริงหรือเปล่า และข้อที่สามนะคะ การเล่นกับลูกค่ะ การทำให้ลูกยิ้มลูกหัวเราะ เวลาที่เด็กเขาเติบโตเป็นวัยรุ่นน่ะเขาจะไม่กล้าทำผิดเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าแม่อยู่ในใจเขา ถ้าเกิดเขาทำอย่างเงี้ยผิดอ่ะเดี๋ยวแม่ไม่รักเขาไม่ภูมิใจในตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะแบบแคร์แม่มากๆในสายตา เพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกคุณจะเป็นวัยรุ่นนะคะ สายสัมพันธ์ต้องถึงก่อนที่คุณอาจจะเสียลูกของคุณไปก็ได้